สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับอะไรครับน้องชีต้า เรารู้ไหม อยู่กับของเล่นเยอะแยะเลย นี่ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์แรปเตอร์ ตัวนี้เป็นเจ้า crocodile จระเข้ อืม อ่ะมันมาวิ่งแข่งกัน ไป ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าจระเข้ ตัวต่อไปครับ อืม ตัวนี้คือเจ้าห่านห่านชมพู อ่าดูตัวต่อไป ตัวนี้เป็นเจ้าแรปเตอร์ คือไดโนเสาร์กินเนื้อ อืมปิดไว้ ต่อไปเป็นเจ้าตัวนี้ครับ พระพิถุ โอเค ลาไปก่อน บ๊ายบาย